สวัสดีครับ อยู่กับผมฟุกแม่กูดค่ะอยู่ในรายการโคตรไลายขายรถครับผมวันนี้มีรถกระบะสวยๆมานำเสนอนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นรถกระบะยกสูง 4 ประตูตัว Highlander นะครับนี่เลยนะครับนะ Isuzu D-Max Highlander ปี 2018 นั่นเอง หน้านี้เป็นหน้า Stealth ด้วยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของออปชันต้องบอกก่อนว่า ในรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Z Prestige นะครับท็อปที่สุดนะ ถ้าออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ราคา 900,000 กว่าบาทเกือบเกือบล้านเลยทีเดียวนะครับผมราคานะครับของเจ้า Isuzu D-Max ตัวยกสูง Highlander คันนี้นะครับตอนนี้อยู่ที่ 720,000 กับอีก 8,000 บาทเท่านั้นเองนะครับค่างวดถ้าฟรีดาวน์นะครับค่างวดอยู่ที่ประมาณ 12,000นะครับเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมรายละเอียดของเจ้า Isuzu D-Max 4 ประตูคันนี้กันนะครับ ครับผมมาเริ่มชมกันต่อในส่วนของด้านหน้านะครับของเจ้า Isuzu D-Max ตัว Highlander หน้า Stealth คันนี้กัน ในส่วนของด้านหน้านะครับกระจังหน้านะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมด้วยนะครับโลโก้นะครับ Isuzu สีแดงสวยๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับตัวนี้มีไฟ Daytime Running Light แบบ LED มาให้ด้วยนะครับตรงไฟตรงนี้ไม่ต้องติดเครื่อง แค่บิดกุญแจนะครับแต่ว่าในรุ่นนี้เป็นปุ่มกดนะ แค่กดปุ่มกดทีเดียวนะครับไฟหน้าติดเลยไม่ต้องติดเครื่องนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟหน้ารุ่นนี้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับผมถือว่าสว่างมากในเวลากลางคืนนะเป็นหลอดลูกแก้วนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นแบบหลอดไส้หลอดฮาโลเจนนั่นเองนะครับในส่วนของไฟตัดหมอกรุ่นนี้ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะครับลูกค้านะท็อปที่สุดเนาะแล้วก็การประดับตกแต่งที่ไฟตัดหมอกนะครับมีแถบโครเมียมตรงนี้เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ในส่วนของช่องลม Air 4ปกติแล้วในรุ่นนี้นะครับช่องลม Air 4ตรงนี้จะไม่มีแผงตาข่ายตรงนี้มากั้นแมลงไว้ให้นะครับแต่ว่าในรุ่นนี้เนาะลูกค้าเก่านะครับทำการ ใส่ตะแกรงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีเลยเราซื้อรถไปก็ไม่ต้องไปทำใส่ตะแกรงอะไรเองแล้วนะครับเนาะถือว่าดูดีขึ้นไปอีกนะครับเนาะพอมีตะแกรงตรงนี้แล้วนะครับแมลงก็ไม่ต้อง เข้าไปชน พวกอุปกรณ์ห้องเครื่องละนะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับเนาะโอเคครับในส่วนของด้านหน้านะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยแล้วกันฮะครับผมเรามาชมกันต่อนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับด้านข้างเดี๋ยวขอเริ่มจากกระจกมองข้างก่อนเลยแล้วกันตัวกระจกมองข้างนะครับตัวนี้กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมด้วยนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเลยนะครับผมในรุ่นนี้นะครับพวกออปชันต่างๆนะมือเปิดปิดประตูนะครับก็เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ มีที่รองนะครับการเล็บเราจะไปขูดกับสีตัวรถเนาะเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะว่ารถเราจะลายนะครับแล้วก็ที่มือเปิดปิดประตูนะครับในรุ่นนี้นะครับเป็น กุญแจแบบ keyless แล้วนะครับนะพกกุญแจติดตัวสามารถกดปลดล็อกหรือว่าล็อกรถผ่านปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับถือว่าสะดวกสบาย ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของกันสาดนะครับ ตรงนี้ก็ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะกันสาดพวกอุปกรณ์ยางอะไหล่อุปกรณ์แม่แรงที่ร้านแม็กกู๊ดคาแถมให้ครบเลยนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับเนาะจะเห็นว่าเป็นเขียนว่า Highlander สีแดง นี่เลยนะครับนะก็ปกติแล้วในตัว Highlander จะเป็นแบบโครเมียมใช่ไหมครับแต่ว่าในรุ่นนี้เป็นแบบสีแดงแบบนี้นะ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็บันไดข้างมีให้ครบแล้วใครขึ้นรถลำบากไม่ต้องห่วงนะบันไดข้างมีแล้วนะครับต่อไปในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับ265 60 R18 นะครับเนาะล้อแม็กเป็นล้อแม็ก TE 37ขอบ 18 นะครับในส่วนของตัวยางยางเป็นยางนิโตะนะครับลูกค้านะยางเต็มๆพร้อมใช้งานนะยาง5เส้นนะครับใหม่ทั้งหมดนะครับรวมยางอะไหล่ด้วยนะ ตรงนี้ก็ทำการ เปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยนะครับนอกการออกจากร้านแม็กกู๊ดคาร์แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตนะครับตัวนี้เป็นน็อตสีด้วยนะครับลูกค้านะก็ถือว่าของแต่งก็มีมาให้หลายจุดเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกับด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยแล้วกันครับครับผมเรามาชมกันต่อในส่วนของด้านท้ายแล้วกันนะครับตัวด้านท้ายนะครับมือปิดฝาท้ายตัวนี้เป็นแบบโครเมียมด้วย มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ากล้องมองหลังพอมาอยู่ที่มือเปิดประตูทำให้รถนะครับดูไม่รกนะฮะแล้วก็ดูเรียบหรูมองเผินๆอาจจะไม่เห็นตัวกล้องเลยด้วยซ้ำนะครับผมต่อไปนะครับในส่วนของไฟเบรกนะครับไฟท้ายเนาะเป็นแบบ LED ด้วยนะครับไฟถอยแล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดานะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัวกันชนก็เป็นกันชนคู่ตัวจากโรงงานนะครับเนาะครบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเขียนว่า Z p i t i c นะครับ DDI นะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวบอกรุ่นเนาะ Z p i t i c นี่คือตัวท็อปที่สุดนะครับถ้าเป็นตัวรองท็อปนะครับเนาะแต่ว่าเป็นตัวท็อปเหมือนกันนะครับก็จะเป็นตัว Z ธรรมดาแต่ว่ารุ่นนี้ถือว่าท็อปที่สุดนะครับเป็น Z p i t i c นะโอเคนะครับในส่วนของด้านท้ายประมาณนี้เนาะยังอะไรอุปกรณ์แม่แรงตรงนี้ครบอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อเลยแล้วกันครับ ครับผมเราเข้ามานั่งด้านในนะครับของเจ้า Isuzu D-Max ตัวยกสูง4ประตูคันนี้กัน ด้านในนะครับต้องบอกก่อนว่าออปชันนะครับความใหม่นะเพราะใหม่มากเพราะว่าคันนี้ปี 2018 เลย แล้วก็ออปชันนะครับแต่ละจุดนะอย่างเช่นพวงมาลัยอย่างแอร์เครื่องเล่นนะครับต้องบอกว่าครบจริงๆนะมาเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากพวงมาลัยก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับลูกค้านะมีแอร์แบ็กระบบถุงลมนิรภัยให้นะครับแล้วก็มี multi-function สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดรับสายวางสายนะครับแล้วก็ มีปุ่มปรับโหมดทางด้านหน้าจออยู่ที่พวงมาลัยด้วยนะครับเนาะต่อไปนะครับในส่วนของ ตัวเกียร์นะครับตัวเกียร์ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจเกียร์ธรรมดาก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับใครที่หารถเกียร์กับรถกระบะเกียร์ออโต้คันนี้จะเหมาะเป็นพิเศษเลยนะครับในส่วนของตัวแอร์นะครับตัวนี้แอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะเราสามารถให้รถนะครับปรับอุณหภูมิโดยเองปรับเองโดยอัตโนมัติก็ได้นะครับหรือว่าจะปรับเองก็ได้เป็น manual ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าในรุ่นนี้แอร์เขามีมาให้เป็นแบบออโต้เลยทีเดียวนะครับในส่วนของเครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นตัวนี้ถือว่าครอบคลุมมากๆนะครับสามารถเปิด map แผนที่นะครับ Apple CarPlay รองรับนะครับแล้วก็แผ่น CD สามารถใส่ได้อยู่แล้วก็ FM AM USB A UX ได้ทั้งหมดเลยนะครับถือว่าเครื่องเล่นตัวนี้ครอบคลุมจริงๆนะครับผมต่อไปนะครับในส่วนของหน้าไมค์นะครับหน้าไมค์ของเจ้า D-Max นะครับก็จะมี เข็มเป็นบอกเข็มวัดรอบ แล้วก็เข็มบอกความเร็วนะครับ แต่ว่าในส่วนของบอกระยะทางนะครับ แล้วก็บอกน้ำมันบอกอุณหภูมิจะเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับผมโอเค ต่อไปนะครับในส่วนของฝ้าเพดานด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็มีที่เก็บแว่นตานะครับ ไฟด้านหน้ามาครบเลยนะครับเนาะแล้วก็มีตรงกลางมาด้วยนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับเบาะของเจ้า D-Max Z-Pretige คันนี้ก็เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะนี่เลยนะครับผมสามารถปรับ ดูหรูมากนะครับ บอกได้เลยนะออปชันแต่ละจุดนะครับนี่ โอเค แล้วก็เบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับเนาะตะเข็บก็เป็นตะเข็บสีน้ำตาลเหมือนกัน เพิ่มความหรูหราไปอีกระดับนะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาชมกันในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันต่อเลยแล้วกันครับ ครับผมเรามานั่งด้านในกับผู้โดยสารตอนหลังของเจ้า Isuzu D-Max 4 ประตูกันต่อนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับต้องบอกก่อนว่าพื้นที่นะครับค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับ แล้วก็เบาะนั่งสบายมากองศาอะไรก็ รู้สึกว่า ได้องศาพอดีผู้สูง 179 180 นะครับก็ถือว่าไม่อึดอัดนะ แล้วก็ภายในนะครับต้องบอกก่อนว่าพื้นที่นะครับเนาะ headroom legroom เหลือๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ ในส่วนของที่วางแก้วน้ำด้านข้างสามารถวางแก้วน้ำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้ตรงนี้อีกนะครับเอาง่ายๆสามารถวางได้ทั้งหมด 4 แก้วเลยเฉพาะด้านหลังนะ แล้วก็มีที่ช่องเสียบ USB มาให้เราชาร์จแบตด้วย 1 จุดนะครับเนาะตรงนี้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับออปชันนะ ป่ายเดี๋ยวเราไปชมกับ ออปชันของห้องเครื่องของเจ้า Isuzu D-Max คันนี้กันต่อเลยแล้วกันครับ ครับผมเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ตัวเครื่องของเจ้า D-Max 4 ประตูคันนี้ก็เป็นเครื่อง DDI 1.9 Blue Power นั่นเองนะครับเนาะก่อนออกจากร้านแม็กกู๊ดคาร์มีเปลี่ยนแบตให้1ลูกนะครับมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ของเหลวต่างๆนะครับแล้วก็พวกน้ำมันคลัตช์น้ำมัน power นะครับเช็คให้ทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องนะครับความสวยงามคันนี้กันนะครับต้องบอกก่อนว่ารถที่ร้านแม็กกู๊ดคาร์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมย้อมแมวกอไม้ถ้ามียินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับคานด้านหน้านะครับดูได้เลยนะครับเนาะน็อตไม่มีรอยถอดรอยขันนะครับเนาะแล้วก็ เป็นน็อตเดิมมีสี mark อะไรอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับก็ไม่มีรอยถอดเหมือนกันนะฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับคันนี้บอกได้เลยว่า สวยงามจริงๆนะครับผมเครื่องก็ถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับห้องเครื่องนะเดี๋ยวเรามาสรุปเลยแล้วกันครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Isuzu D-Max Highlander ตัวท็อปที่สุดคันนี้นะครับ ราคาของเจ้า D-Max คันนี้อยู่ที่ 720,000 กับอีก 8,000 นะครับคันนี้ก็ค่างวดอยู่ที่ประมาณ 12,000 ถึง 13,000 นะครับเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะ ใครสนใจนะครับ D-Max หรือว่าจะเป็นรถกระบะรุ่นอื่นๆ รถเก๋งนะครับรถกระบะตอนเดียว หรือว่าจะเป็นรถ7ที่นั่งนะครับสามารถติดต่อรถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์มาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเรามีทีมงานรอส่งข้อมูลให้ชมอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ